ไก่อันนี้นะครับเราก็ไปต้มแล้วนะผ่านการต้มมาสักพักหนึ่งต้มพร้อมไข่นะครับ ลงเอาไปต้มพร้อมไข่เลยก่อนจะใส่ลงไปอีกครั้ง นะแล้วก็เอาเครื่องพะโล้มาคลุก เราก็เอาเครื่องพะโล้เนี่ยเอามาใส่เทใส่ไปก่อนคลุกไก่ก่อนให้มันเข้าในไก่ในเนื้อไก่นะมันจะหอมอันนี้มันเป็นทริคที่ผมทำอยู่ ใช่ คลุกเข้าไปเลย แล้วเดี๋ยวรอไข่ต้มเสร็จนะเราก็จะเอาไข่มาคลุกเคล้าเข้าแล้วก็ จะบอกอีกทีว่าจะทำยังไงนะครับ อันนี้เราจะใช้เป็นคนอรสดีนะครับ เอามาหมักไก่ก่อน ให้หอมๆ ครับผมนี่ไข่ที่เราต้มเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาหั่นไข่นะครับให้มันเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยมันจะได้สวยงาม ซอสตัวคนอไข่พะโล้จะได้เข้าซึมลึกเข้าไปในไข่นะครับ นี่เป็นไข่ที่ต้มแล้วนะครับไก่ก็ต้มแล้วนะครับ ต้มเสร็จก็เอามาหมักกับ ผงคนอครับ ให้มันเข้ากันให้มันเซ็ตกันนะครับเนี่ยแล้วเราก็ทำการคลุกอย่างนี้เลยครับ ให้น้ำ คนอพะโล้เข้าไป ด้านในไข่กับไก่ของเรานะครับที่เตรียมไว้ เนี่ย แต่ที่สำคัญคือต้องหั่นไข่อย่างนี้ครับนี่เพื่อให้น้ำมันเข้า ซึมเข้าไปด้านในจะได้อร่อยครับ นี่จะเป็นกระเทียมนะครับเราก็ใส่กระเทียมลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันแบบกลิ่น หอมของกระเทียมนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับจะไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ผมจะเลือกใส่ไปนิดนึง ครับ จะได้หอมๆ ครับ หรือถ้าใครอยากจะใส่ซีอิ๊วดำไปก่อนก็ได้นะครับเหมือนผมอะผมจะใส่ไปก่อนเนี่ยราดเข้าไปเลยแล้วเดี๋ยวถ้าน้ำมันยังไม่ดำหรืออะไรก็ใส่เพิ่มด้านหลังทีหลังได้ กะพอประมาณที่เราจะให้ความเข้มของสีนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็คลุกเคล้าเข้าไป ส่วนปรุงเราก็ไปปรุงตอนที่เรา ตั้งน้ำต้ม ใส่เครื่องไอ้พวกนี้ลงไปนะครับ ครับซีอิ๊วดำนะครับเนี่ยใส่ไปเลย แล้วแต่ปริมาณที่ ชอบนะครับผมจะใส่ประมาณนี้ของผม ถ้า ชอบประมาณไหนก็ใส่ได้นะครับ เนี่ยมันจะทำให้ไก่ของเราทุกคนเห็นใช่ไหมครับเนี่ยดำแล้วดูแบบ ถึงเครื่องครับ หมักเอาไว้ ตอนนี้ก็ตั้งน้ำรอนะครับให้น้ำเดือดแล้วก็ใส่ เครื่องไปนะครับ นี่ใส่พวกไก่กับไข่ ลงไปนะครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อน ต่อกันที่เครื่องปรุงนะครับ วันนี้ก็มีน้ำตาลนะครับ แล้วก็เป็นซอสภูเขาทองอันนี้นะครับที่ใช้ ทำง่ายๆเลยนะครับ ทุกคนมีคนอสำเร็จรูปของ พะโล้นะครับ แล้วก็กระเทียม ไข่ไก่ ตั้งน้ำให้เดือดรอสักครู่ ระหว่างนี้หุงข้าวรอก่อนหิวไม่ไหวแล้วทุกคน ล้างน้ำแล้วหนึ่งนะครับ
ใช้โฆษณาเองด้วย
<laughs> มีคนบอกว่าอันนี้สปอนเซอร์แต่ไม่ใช่นะครับ <laughs> ไม่ได้เข้า สปอนเซอร์ตัวไหนจะเข้าแจ้งได้นะครับ <laughs> รับ นี่ ล้างสักน้ำ สองน้ำ เพื่อนๆหุงข้าวยังไงคอมเมนต์กันมาได้นะ ที่เราจะตัก พระเอกของเราลงใน หม้อต้มแล้วครับ นี่ใส่ไปเลยครับ เราปรุงเครื่องปรุงอย่างเดียวแล้วนะครับ ดูน่ากินไหมครับ ทีนี้สุดท้ายนะครับ เทราดลงไปเลยครับ หอมมากเลย แล้วก็ ใส่ น้ำตาลลงไปครับ ผมทานหวานนะทุกคน แล้วก็ซอส ทำตามสูตรของผมนี่แหละ แต่อร่อยแน่ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับว่า หน้าตาจะเป็นยังไงตอนเสร็จ <laughs> ไข่พะโล้ของเรา หุงข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ หิวไม่ไหว หิวจัด จัดน้ำส้มก่อนครับทุกคน อี สวย ไม่ได้จ่ายนะครับ แต่อร่อย <laughs> หน้าตาตอนใกล้เสร็จนะครับทุกคน จะประมาณนี้ เราก็ใส่คนอไปเลย คนอนี้นะครับ ต้องใส่ ก็เป็นไก่เป็น หมูเป็นอะไรก็ได้นะครับ เพื่อความกลมกล่อม และอายิโนโมโตะนะครับ <laughs> กลิ่นนี่คือน่ากินมากครับ เดือดปุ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 ดแล้วนะครับ สุกแล้วได้ที่แล้วนะครับ พร้อมกินพร้อมทานกันเลยนะครับ ถึงจะอยู่อย่างนี้ก็ทำกับข้าวเป็นนะครับทุกคน <laughs> ใครได้เป็นแฟนนี่คือแบบโชคดีเลยนะครับ เดี๋ยวพูดไม่เห็นภาพนะครับทุกคน เดี๋ยวตักให้ดูเลยก็ได้ เดี๋ยวต้นตักให้ดูเลย น่ากินมาก นี่ที่ผมบอกว่าให้หั่นไข่กรีดไข่อะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วมันจะซึมเข้าด้านในไข่เนี่ยเห็นไหม อร่อยมาก กัดเข้าไปในน้ำฉูดเลย ไม่ใช่เมื่อวานไปบิ๊กซีมา เนี่ยครับ ซื้อฮอทดอกมาไก่ จะมาเวฟกินนะครับ กับซอส กินกับ Kai Pa Lo ด้วย แล้วก็นี่ซื้อพริกเจมาด้วย นี่ นารี ไม่ทราบว่าอร่อยไหม ต้องลองกินก่อน เจนี่มันเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ ขออ่านก่อน นี่ส่วนประกอบของมัน พริกแห้งอะไรประมาณนั้น <laughs> แต่นี่ของโปรดเลย ครับ เมื่อวาน ฮอทดอก มันต้องแกะถุงอันนี้ออกนะ มีการถกเถียงกันเยอะมากเลยนะครับ ว่าต้องแกะพลาสติกนี่ไหม ต้องแกะนะครับ ถ้าอันที่มันมีพลาสติกโผล่มา เนี่ยลอกออกมา กล้องโฟกัสไหม
เกะทำไมอ่ะ
มันแกะนะครับ มันจะแบบ มัน
ไม่ต้องเกะก็ได้
ครับ แต่คือของตัวนะถ้ามันคือจะแกะเลยนะทุกคน
ผมไม่เกะเพราะว่าอร่อย
<laughs> อันแล้วแต่คนชอบนะครับ <laughs> แต่ตัวคนที่พูดเขาก็น่าจะชอบเลยครับ แต่คือผมแกะนะครับคุณ นี่ ออกมาอย่างนี้นะครับ ใครชอบแกะไม่แกะยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับ ใครชอบกินเหมือนต้นก็คอมเมนต์ได้ หรือใครชอบกินแบบตากล้องก็คอมเมนต์ได้ แต่ทีมเราต้องชนะอยู่แล้วแหละ เราชอบแกะใช่ไหมล่ะ เราเป็นคนรักสุขภาพนี่ครับทุกคน
จริง
เราสาย healthy นะครับ เนี่ย ก็จะตัดออกมาเป็นชิ้นอย่างนี้ก็ได้นะครับ หั่นออกมา เดี๋ยว มีเขียงไหมเอาเขียงก่อน นี่
สกปรก
อุ้ย
<laughs>
ลืมดูนะครับ นี่ ฝั่งนั้นคือเขาไม่ได้เสียบ เราต้องล้าง ไม่งั้นเราก็เวฟนะครับ เชื้อโรคตาย พูดเล่น
<laughs>
<laughs> นี่นะครับ ทำแบ่งเป็น3ส่วนอย่างนี้ก็ได้นี่ครับ
ทำไมมันมีอาร์ต <laughs>
แล้วก็ผ่าครับ อย่างนี้นะครับ
ทำไมต้องมีอาร์ตด้วย
ต้องมีอาร์ตอะไรนะครับ คุณตากล้องเป็นอะไรมีปัญหาไหมครับ หลังไมค์ครับ มีอาร์ตอะไรครับ คุณตากล้อง
<chuckles>
ตากล้องก็อยากใส่เดี่ยวกับเรานะครับทุกคน โอ้ ผมไม่จ่ายเงินเดือนนะครับ ตากล้อง มันเลย ก็เสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวตากล้องอย่ารีบครับ จ้างมาคุ้มไหม นี่ ความสวยของฮอทดอก
ความละเอียด
<laughs> โอเค
<laughs>
มาเวฟนะครับ นู่นทุกคนเห็นไหม ไม่เห็น <laughs> เวฟร้อยมันสุก นี่นะครับ เสร็จแล้วดูเป็นไงบ้าง สวยไหม <laughs> น่ากินปะล่ะ นี่ข้าวสุกแล้วนะครับทุกคน ว้าว นี่นะครับ ฝีมือผมทำเองนะครับ นี่ เป็นไงน่ากินไหมครับทุกคน ดูดิ ว้าว น้ำพริกเจนะครับ น้ำส้มแล้วก็ซอส กินกับข้าว